กำลังกินหมาล่าอยู่ครับผมหมาล่า หมาล่ายาวๆเฟื่อยๆนะ อร่อยไหมครับ อร่อยเออ หมาล่ายาวๆเฟื่อยๆนะ กำลังกินไส้เดือนหมาล่าอยู่ อร่อยมากๆเลยครับ ไส้เดือนหมาล่าดูไส้เดือนหมาล่าม้วนใหญ่ครับผมไส้เดือนหมาล่าม้วนใหญ่ อร่อยมากเลยครับ กินไก่ป๊อปไปไม้นึงแล้ว ซัดด้วยหมาล่า แซ่บแซ่บโอ้โห กินแก้ไอครับเผ็ดแก้ไอ โอ้โหมือสวยมากลูก อร่อยมากเลยครับอร่อยมากเลยเฮ้ย <laughs> กินลูกกิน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  อย่าถูกกับโต๊ะอย่าถูกกับโต๊ะอย่าถูกโต๊ะอย่าโดนโต๊ะ อย่าโดนโต๊ะอย่าโดนโต๊ะเดี๋ยวสกปรกลูก อร่อยมาก